กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในเกม Racing Master นะครับอีกเช่นเคยนะฮะ และวันนี้นะครับผมผมจะมาพูดถึงเจ้า MAZDA สาม คันนี้นะฮะเป็นรถใหม่ที่เขาแจกนะครับผม ก็ตอนนี้บางคนก็อาจจะมีบางคนก็อาจจะไม่มีผมพี่ไม่รู้ว่าเขาแจกแบบไหนนะแต่ว่าตอนที่มันรีซีซั่นมาพี่ได้คันนี้มานะครับทุกคน ก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะครับ เพราะว่าพี่เอาไปลงแข่งพี่จะไม่ค่อยเห็นคันนี้เลยน้อยมากที่จะมีนะครับ โอเคเข้าเรื่องนะครับก็คือวันนี้นะครับพี่จะมาแจกสูตรเจ้าคันนี้นะเผื่อใครที่มีนะใครที่มีก็ดูได้เลยนะใครที่มีก็ดูไปก่อนก็ได้แล้วก็เผื่อวันหนึ่งได้ครอบครองคันนี้ก็ค่อยมาดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะฮะ ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะผมกับเจ้า MAZDA สาม คันนี้นะฮะคันนี้พี่ก็มีชุดแต่งแต่งเต็มเลยนะทุกคนเป็นชุดแต่งคล้ายๆสไตล์แบบว่าอ่าแรลลี่นะทุกคนก็สวยงามพระรามแปดนะผม ก็มาได้ธีมสีม่วงนะฮะทุกคนแล้วก็จะมีฝาหน้าบนมีสปอตไลท์นะฮะคือสวยมากเลยนะเป็นชุดแต่งของทางเกมของเขานะครับที่เขาทำขึ้นมานะครับแต่ว่าคันนี้นะครับผมถ้าจะได้ชุดแต่งนี้ก็คือเราต้องทำการ แต่งแต่งจนเต็มนะแต่งครบทุกอันแล้วนะเราถึงจะได้ปลดล็อกเจ้าชุดแต่งนี้โดยมาโดยฟรีๆโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะทุกคน เป็นไงครับผมทรงได้ไหมครับผมทรงก็ประมาณนี้นะก็คือพร้อมที่จะลงแข่งแรลลี่เลยเลยนะ ทรงอย่างหล่อนะทุกคนเดิมๆก็หล่อแล้วพอมันมีชุดแต่งปุ๊บมันก็หล่อขึ้นไปอีกนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสเปคเครื่องยนต์กันบ้างนะครับหลังจากที่พี่โม้มาพอสมควรนะฮะ คันนี้ก็จะเป็นสเต็ปที่พี่คิดขึ้นมานะก็จะเป็นสูตรนี้นะฮะทุกคน เป็นของแต่งต้องเป็นสีทองเลยนะทุกคนของแต่งต้องเต็มทุกอันนะครับเป็นของแต่งสีทองทั้งหมดเลยนะ นะครับพี่จะไปช้าๆนะผมจะได้จดกันทันนะฮะจะได้ดูกันทันนะครับทุกคนตอนนี้ก็สเต็ปเป็น สอง สาม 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 สามนะครับทุกคน นะครับแบบนี้นะอันแรกเนี่ยคือเครื่องยนต์นะผมอันแรกคือเครื่องยนต์แล้วก็สองยางสามอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็สี่แชสซีนะครับผมแล้วก็ห้าตัวถังนะครับผม อันนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนที่พี่ใช้นะฮะในการแข่งขันนะครับ ก็คืออันเนี้ยนะครับผมจะเป็นสูตรที่พี่เอาลงแข่งนะเดี๋ยวมันจะมีคลิปให้ดูนะครับว่าพี่ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับผมได้แชมป์นะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น อี ซี ยู ห้านะทุกคน อี ซี ยู เต็มเลยนะคันนี้คือเต็มเต็มทุกอย่างนะครับผมโคตรเต็มเลยนะ คือตอนนี้มันอาจจะเป็นชุดแต่งนี้อยู่นะผมเพราะว่าพี่เพิ่งได้ปลดล็อกชุดแต่งนี้มานะผมแต่ว่าตอนที่พี่ลงแข่งอ่ะมันยังจะเป็นชุดแต่งเดิมอยู่อันนั้นนะพี่ทำการอัดคลิปไปนะผมแต่ว่าอันเนี้ยพี่มา ทำคลิปที่ว่าบอกสูตรนะผมแต่ว่าอันนี้เป็นคลิปที่มันเป็นชุดแต่ง พิเศษแล้วนะทุกคนก็คือสูตรเดียวกันนะผมไม่ต้องแปลกใจนะผมว่าเอ้ยทำไมรถคนละคันหรือเปล่าไม่ใช่นะมันคือคันเดียวกันนะทุกคนแค่พี่เพิ่มชุดแต่งนะผมโอเคนะผมเดี๋ยวเราจะไปลงแข่งกันเลยนะคู่แข่งพี่ก็จะมีพวก เอ็ม สี่ นะผมแล้วก็เป็นพวก Evo นะฮะซึ่งพวกนี้คือตัวตึงอยู่แล้วนะทุกคนนะครับก็จะเป็น เอ็ม สี่ ก็ Evo พวกนี้ครับคือพวกนี้คือขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ คือขึ้นชื่อแบบเรื่องตึงแรงม้าเขามันสูงนะครับนะครับ Evo Evo ตัวเนี้ย Evo ปาดมาด้วยนะทุกคน Evo แซงไปแล้วนะตอนนี้ Evo แซงไปแล้ว เราไม่ได้วัดกันที่ความเร็วนะทุกคนคือ ที่จะวัดที่ช่วงล่างนะผมว่า Mazda สามคันนี้เป็นรถที่ช่วงล่างดีมากนะทุกคน ใครที่ได้ขับนี่คือแบบจะติดใจนะเพราะว่าช่วงล่างคือหนึบมากนะ แทบจะแบบว่าไม่เป๋ไปไหนเลยก็คือเข้าโค้งยังไงก็อย่างนั้นนะครับช่วงล่างคือคมมากเลยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มเลยนะทุกคน
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah.